หลังจากเหตุการณ์จลดลล้างบางสิ้นสุดลง หกสิบแปด ปีต่อมานี่คือตัวฉันยังไงล่ะ โคตรเท่ อุ้ยจะเบียวอะไรขนาดนั้นวะนะ <laughs> อย่างทางที่ผมยังไม่ได้ดูจูสึไคเซ็นมันจบด้วยนะท่านผู้ชมเออมังงะมันจบไปแล้วนะครับสำหรับจูสึไคเซ็นจนมีภาคใหม่นั่นคือภาค Modulo มาแล้วนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือยูจิภาค Modulo นั่นเองนะครับหลังจากจลดลล้างบางสิ้นสุดลงแล้วก็ผ่านไป หกสิบแปด ปีนะครับยูจิก็คือดูไม่แก่เลยนะท่านผู้ชมและรู้สึกว่าจะเก่งมากๆด้วยนะครับตอนนี้เป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าเก่งกว่าโกโจหรือว่าเก่งกว่าซูกุนะไปแล้วหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆผมว่ามันเก่งมากๆแน่นอนตอนนี้ดูจากโชว์ฟอร์มในมังงะล่าสุดแล้วดูจากการสู้กับมาฮิโตะนะครับในภาคเอ่อไอ้นี่ใบ Modulo นะครับผมคือโหดมากๆเลยอ่ะวันนี้ผมแต่งตัวเป็นยูจิร่างนี้ก็ต้องมีอะไรมานะครับผมนั่นก็คือ moveset ต่างๆนะครับของยูจิภาคนี้นั่นเองครับของภาค Modulo นั่นเองนะครับผมผมบอกเลยว่าโหดมากแน่ๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามี skill อะไรกันบ้างตอนนี้ผมสร้างไว้หมดแล้วนะท่านผู้ชมเออจะเรียกว่าผมสร้างก็ไม่ได้นะอันนี้ผมเอ่อไปทำตามช่องช่องหนึ่งมาเขาได้สอนวิธีทำพลังของยูจิร่างนี้มานะครับอาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ดูค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมผมเปิด free build กับบินก่อนเลยเพราะว่าผมเอ่อสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำตามเขาไว้หมดแล้วนะครับเหลือแค่โหลดเอามาใช้นั่นเองอย่ากดผิดก็พอไปกด save โอเคผมสร้างไว้เอ่อหลังสถานีรถไฟนั่นเองท่านผู้ชมนี่เลยมีครบทุก skill นะครับมีท่าไม้ตายด้วยนะตรงนี้เออแล้วก็มีเอ่อท่า special ด้วยนะครับหรือว่าเอ่อ skill R นั่นเองนะครับแต่ท่าไม้ตายตอนนี้มีแค่ท่าเดียวนะท่านผู้ชมแต่เป็นท่าเดียวที่โหดมากๆเลยนะยูจิร่างนี้เอ่อมันค่อนข้างที่จะเอ่อใช้อะไรได้โกงมากๆนะผมว่าคล้ายๆกับโกโจเลยแต่เป็นค่อนข้างที่จะโกงมากๆทั้งที่แบบยูจิสามารถต่อยติด Black Flash ได้ตอนไหนก็ได้ครับทั้งที่ไอ้ Black Flash เนี่ยมันเอ่อโอกาสติดก็เอ่อไม่ใช่จะเยอะเลยนะครับโอกาสติด Black Flash ค่อนข้างที่จะน้อยเลยแต่ยูจิในภาคนี้รู้สึกมันจะเอ่อสามารถที่จะต่อย Black Flash ได้ตลอดเวลาเลยนะครับติด critical ได้ตลอดเวลา คือแม่งโคตรโหดแล้วก็รู้สึกจะใช้วิชาเลือดของโชโซได้ด้วยนะครับแล้วก็ไหนจะพลังเฉือนแบบซูกุนะอีกแล้วมันดูร้ายแรงมันดูโหดมากเลยนะถ้าไอ้ท่าใครวะท่าเฉือนเนี่ยคือแบบโหแม่งพังทั้งเมืองคือโหดมากจริงๆนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือ skill นะครับคร่าวๆที่เหมือนกับในมังงะตอนล่าสุดนั่นเองนะครับโอเคอย่างแรกเลยอันนี้ก็คือลบ skill นั่นเองครับอ่าตอนนี้ skill ผมก็จะหายไปแล้วอันนี้ก็จะเป็น special ครับด้านขวามืออ่าผมเหยียบ special แล้วก็อันนี้เป็นสี่ skill นะครับผมไม่ได้ตั้งชื่อนะท่านผู้ชมก็เป็น custom หนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับเป็นสี่ skill ด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายนั่นเองครับอ่าอันนี้คือกดเปลี่ยนท่าไม้ตายอ่ะชื่อท่าไม้ตายเปลี่ยนไปแล้วผมไม่รู้ว่าชื่อชื่อคืออะไรเหมือนกันนะนี่ผมพิมพ์ตามคนที่เอ่อ create เอ่อ moveset นี้ขึ้นมาเลยนะครับอะไรก็นี่อันนี้ก็คือท่าไม้ตายนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ายูจิร่างนี้จะโหดขนาดไหนเหมือนกับใน เอ่อมังงะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมกลับเข้าไปในเมืองก่อนตอนนี้จูสึไคเซ็นในอนิเมะนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงสู้กับฮาคาริเลยนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปรู้สึกอาทิตย์นี้จะไม่ได้ลงหรือเปล่าเออน่าจะใช่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวเป็นเอ่อสาธิตให้ดูว่าแต่ละ skill สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ skill พวกนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลานานเหมือนกันนะในการเอ่อทำตามนี่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่าทำอะไรได้บ้างนะถ้าต่อยนี่ก็เป็นเอ่อท่าของเอ่อสุคุนะธรรมดานะครับแล้วแต่เราเลือกมาเลยนะครับว่าเราจะเลือก skill ไหนมาอ่ะเริ่มจากเอ่อท่า special ก่อนเลยนะครับสำหรับท่า special เป็นท่า R นะครับนี่เป็นท่าต่อยนะครับผมคือต่อยแล้วติด Black Flash ได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับสำหรับท่านี้ก็คือสมมุติว่าเราเอ่อเข้าเข้าไป combo ได้นะครับกดติดนี่เลย โคตรโหดคือกด R แล้วติด Black Flash ได้ตลอดเวลาท่านผู้ชม เนี่ยเหมือนกับยูจิในภาคเอ่อ Modulo เลยครับเออคือต่อยติด Black Flash ตลอดเวลานั่นเองคืออยากจะ Black Flash ตอนไหนก็ได้นะครับผมเออแล้วรู้สึกว่า Black Flash ท่านี้จะเพิ่มหลอดท่าไม้ตายด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาท่าไม้ตายออกไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมลองกด skill special อีกทีหนึ่งนี่ดูดิโคตรโกง โอ้โหกดสองทีท่าไม้ตายเลยครึ่งหลอดท่านผู้ชม <laughs> แม่งอย่างโกงเออ skill นี้โกงจริงท่านผู้ชม แค่ท่า special ก็โกงแล้วนะครับผมอ่ะมาดู skill หนึ่งกันครับ skill หนึ่งลองใช้แบบไม่ใช้กับ dummy ก่อนนะครับเป็นท่าเป็นแบบสองเซตนะท่านผู้ชมสองฮิตก็คือหนึ่ง สองแบบนี้นะครับผมโดยท่าแรกรู้สึกจะเป็นท่าของนานามินะครับในการที่จะเฉือนไปข้างหน้านั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็ต่อยไปข้างหน้านั่นเองครับเหมือนจะดูธรรมดานะครับแต่ท่านี้ต้องใช้กับศัตรูนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้กับ dummy ดูครับว่าจะเป็นยังไงเนี่ยครับสำหรับท่านี้นี่ ก็คือการต่อยติด Black Flash นั่นเองครับ นี่เอ่อแล้วรู้สึกจะเหมือนเอ่อเอาท่ามุงเกนของโกโจเข้ามาใช้ด้วยนะถ้าเราใช้จากระยะไกลก็จะ warp เข้าไปโจมตีได้เลยนะระยะนี้ได้ป่าวะนี่ไงได้เหมือนกันคือเหมือนจะเป็นใกล้ๆนะท่านผู้ชม เอ่อแต่ไม่ใกล้นะท่านผู้ชมมันเอ่อมีระยะน่าจะประมาณนี้ถึงป่าวะ อ๋อไม่ถึงน่าจะแถวๆนี้นะครับก็คือไกลอยู่ เนี่ย ใช้มูเกนของโกโจ warp เข้าไปได้เลย เข้าไปต่อยติด Black Flash ได้เลยนะครับ โคตรเท่ คือจะเน้นเรื่องการต่อยติด Black Flash จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ skill โอ้โหแต่เท่จัดเลยผมว่าผมบอกเลยว่า เท่มากเท่แบบโคตรเท่เลยอ่ะนี่คือ skill ที่หนึ่งครับต่อไป skill ที่สองครับเป็นวิชาเลือดของโจโซนั่นเองครับผมเดี๋ยวมาลองดูใช้แบบเอ่อกับพวกธรรมดาก่อนนะครับผม
そろそろ終わりにしよう。
นี่เลยอืมเล็งแล้วยิง โอ้โห ฉีดเป็นแบบ <laughs> ฉีดเป็นก๊อกน้ำรั่วเลยนะครับผมคือแบบโคตรเท่ อ่ะเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงคือมันมีท่าด้วยนะท่านผู้ชม
そろそろ終わりにしよう。
นี่เลยแล้วก็ฉีดนะครับ นี่ โคตรโหดและเหมือนท่าจะแรงมากด้วยนะเดี๋ยวลองใช้กับดัมมี่ดูครับท่านี้
そろそろ終わりにしよう。
นี่เลยลองยิงยิงไปนี่ฉีด โคตรแรง แรงแล้วแบบไกลมากด้วยเอ้ยไกลปะวะไม่แน่ใจเดี๋ยวลองใช้จากระยะนี้
そろそろ終わりにしよう。
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงก็คือไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นแต่ก็พอมีระยะนะครับผม
そろそろ終わりにしよう。
แต่เรียกว่าแรงเลยนะครับนี่ ฉีดฉีดวิชาเลือด โคตรมันน่าจะโหดกว่าโจโซแน่นอนนะครับผมสำหรับยูจิในตอนนี้เนี่ยจะโหดแบบโหดจัดๆเลยยูจิที่อายุประมาณแปดสิบกว่าปีนะครับแต่หน้าหน้าคือไม่แก่เลยนะอ่ะนี่คือ skill ที่สองครับต่อไป skill ที่สามนะครับผมเป็นการต่อยติด Black Flash เหมือนกันคล้ายๆกับท่า special นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องเอ่อเป็น combo นั่นเองครับสมมติว่าเราเข้าไปแบบนี้แล้วลองกด skill สามระยะใกล้นี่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  เป็น combo Black Flash นั่นเองนะครับผมท่านี้ก็คือต่อยแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้ว ต่อยติด Black Flash ประมาณเอ่อสี่ฮิตป่ะวะเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมัดสุดท้ายก็คือ Black Flash แบบรุนแรงเลยนั่นเอง น่าจะเอาไว้ใช้ combo กับท่าหนึ่งได้ก็คือแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วใช้ท่าหนึ่งต่อแบบนี้หูต่อยติด Black Flash รัวๆ
そろそろ終わりにしよう。
แล้วใช้เลือดต่ออีกท่านผู้ชม นี่ฉีด <laughs> โคตรโหดโอ้ยเดี๋ยวเรียกกัดเข้ามาดีไหมเนี่ยเอามาสู้ดูโอเคนี่คือ skill ที่สามครับต่อไป skill ที่สี่ skill ที่สี่นี่เป็นระยะไกลมากๆเลยครับเดี๋ยวลองใช้แบบกับบ้านเมืองก่อนแล้วกันประมาณนี้ท่านผู้ชมอ่ะท่า skill ที่สี่คือวิ่งครับนี่แล้วก็โดดทุบ <laughs> ทุบโดยใช้ Black Flash ทุบนั่นเอง เฮ้ยท่านี้เท่นะกระโดดแล้วก็ทุบแบบนี้ครับคือคือเท่มากอะท่าเนี้ย คือคือ วิ่งแบบว่าวิ่งใส่นะครับผม กระโดดกันแล้วกระโดด คือเอาไว้ใช้ combo น่าจะกับท่าสองยังได้เลยนะครับอย่างเช่นเรายิงเลือดไปใช่ไหมแบบนี้ยิงเลือดแล้วมันจะเอ่อพุ่งไปไกล
そろそろ終わりにしよう。
แบบนี้ครับแล้วเราวิ่งตามแบบนี้ นี่ <laughs> ท่า special ต่ออีกทีหนึ่ง โคตรโหด เฮ้ยเขาทำ skill มาเท่มากเลยนะท่านผู้ชมเท่มากเท่มากคือเราสามารถจบได้เอ่อภายในสอง skill หรือสาม skill ได้เลยนะครับผมเอ่อสำหรับ combo นะเพราะว่าบางท่ามันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นครับอย่างเช่นท่าหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงนะ เออเนี่ยเห็นป่ะมันไม่ได้แรงเลยครับสำหรับท่าหนึ่ง อืมเพราะว่าเอาจริงๆผมปรับให้มันแรงได้ด้วยนะ <laughs> คือ มันอยู่ที่เราปรับด้วยนะครับแต่แต่นี่ผมปรับตามช่องที่เขาสอนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่าสามเนี่ยไม่แรงนะครับผมบอกก่อนเลย เอ่อไอ้ท่าต่อยติด Black Flash เนี่ยไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแต่ท่าที่แรงเลยคือเออท่าท่าสี่นี่แรงว่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ทุบหัว เอ่ออยู่ไหนเออก็ไม่ได้แรงนะประมาณท่าสามนะครับแต่ท่าที่แรงเลยคือท่าสองครับที่แรงมากๆผมว่าคือถ้าโดนแบบเต็มๆเออถ้าโดนเต็มๆนี่คือแรงมากๆครับไอฉีดเลือดเนี่ยโคตรแรงอ่ะโอเคต่อไปเป็นท่าไม้ตายแล้วนะครับสำหรับท่าไม้ตายในตัวนี้นะครับยูจิอันนี้มีแค่ท่าเดียวเท่านั้นและหลอดท่าไม้ตายหมดเร็วมากครับแต่ต้องบอกว่าท่าเดียวเนี่ยมันเป็นท่าเดียวที่โหดมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดใช้ดูนะครับนี่เลย
そろそろ終わりにしよう。やってくれたな。
มาแล้วมีหนึ่งท่าครับผมตั้งชื่อว่า ulti skill แล้วหลอดโคตรเร็วหมานี่ต่อยไปหนึ่งหมัดแบบเงียบเหงาแต่ว่าไม่เงียบเหงา นี่อุ้ย map มันไม่โหลดคุณผู้ชม <laughs> map มันไม่โหลดนี่ไง คือการโจมตีมันระยะกว้างมากเดี๋ยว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 ผมขอมาอีกทีนึงเออมันคือมันกว้างมากจนแบบว่าโจมตีทั้ง map หายไปเลยนะครับคือมันกว้างแบบ
やってくれたな。
โคตรกว้างคล้ายๆกับเอ่อโกโจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะตรงนี้ลองใช้อีกทีหนึ่งนี่ต่อยออกไปครับแล้วลองดูระยะนี่อืมเหมือนจะยังไม่พังนะคือ map มันไม่ทันนะผู้ชมเออเนี่ยเนี่ยมันค่อยๆพังค่อยๆพัง พังช้ามาก เนี่ยพอพังทีก็แบบหายหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองมาใช้ตรงนี้เลยกันนะผู้ชม
やってくれたな。
เออว่าจะเป็นยังไงนะครับโล่งๆกับดัมมี่ตัวเดียวเลยนะครับหมานี่ต่อยหนึ่งหมัดแต่ว่ามาช้าแต่มาแน่นี่ เรียบร้อยคือคือโดนทีเดียวตายแน่นอนครับ นี่ไงเรียบร้อยคือ map มันโหลดไม่ทันจริงๆว่ะแล้วเวลาเปลี่ยนร่างมาไม่ได้มีแค่ท่าไม้ตายนะท่านผู้ชมเออเวลาต่อยนี่มันก็จะดูเปลี่ยนไปด้วยนะท่านผู้ชมนี่นี่เวลาต่อยก็จะเหมือนกับสุคุนะอะไรอย่างงี้สามารถใช้เฉือนเหมือนกับสุคุนะได้นะครับผมเอออันนี้ก็คือเขากิมมิคเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวลองวาง dummy เยอะๆดิแล้วลองตัดดูนะครับผมว่าจะหายหมดไหมแล้วก็วางใกล้ๆตัวยูจิด้วยนะท่านผู้ชมเออวางแถวข้างหลังแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นท่าที่ค่อนข้างกว้างเลยครับผมสมมติว่าใช้ไปข้างหน้าก็อาจจะดูข้างหลังด้วยไม่แน่ใจอลองดูใช้แบบนี้ครับผมแล้วก็ต้องรอนิดนึงนะเพราะว่ามันแรงนี่ไงโอ้โห โคตรแรงโอ้ยพวกนี้ก็โดนเหมือนกันนี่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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้โดนโดนแต่ว่าไม่ไม่ได้โดนไม่ได้แรงเท่ากับโดนข้างหน้านะท่านผู้ชม เออไอพวกที่โดนข้างหน้านี่คือแบบหายไปเลยนะครับผมเดี๋ยวรออีกทีหนึ่ง เออนี่ต่อยหนึ่งทีอืมแล้วก็รอนิดหนึ่งนะครับแล้วมันค่อยตัดแบบนี่นี่นี่อืม แรงจัดโคตรแรงแล้วไม่ได้แรงอย่างเดียวนะระยะไกลมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองใช้จากแถวๆนี้ดิแล้วลองดูดิลองอันนี้คือใช้แล้วนะครับผม นี่ลองดูว่านี่ดูดิโอ้ โคตรไกลโอ้โหแล้วหายหมดเลยเดี๋ยวผมลองกดใช้อีกทีดิอันนี้ผมเปิดเอ่อ no cooldown อยู่นะครับเอ่อมันมันไกลมันค่อนข้างไกลมากนะดูจากระยะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งเอ้ยมาปะเนี่ยหรือ skill ไม่มาแล้วเนี่ยค้าง <laughs> ค้างเหรอนี่ไงโอ้โหโคตรเท่เออคือท่าเฉือนนั่นเองนะครับผม มันคือท่าที่ยูจิใช้เอ่อท่าของ เอ่อสุกุนะเนี่ยแหละครับผมแต่ว่ามันดูแบบแรงกว่าสุกุนะเยอะเลยนะไอ้ท่าตัดเนี่ยแต่ที่แรงก็คือท่าเลือดครับไอ้ท่าธรรมดานี่คือแรงจริงไอ้ท่าเลือดนะครับผม
そろそろ終わりにしよう。
คือแรงมาก คือแรงมากๆเลยถ้าโดนตัวเดียวนะอันนี้มันโดนแล้วมันโดนเป็นกลุ่มแล้วมันกระจายออกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวลองเอามาสู้กันดูครับสู้กับคนอื่นมันจะโกงขนาดไหนผมเรียกกัตมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองให้กัตมาสู้กับผมดู
เฮ้ย Yuji Modulo
เออกัตต้องสู้กับพลังพี่พลังนี้แหละ
ไปโดนพี่เดียวทีเดียวตายไปเนี่ย
เฮ้ยไม่ตายแต่ว่ามันค่อนข้างโหดเหมือนกันนะนี่ครับเดี๋ยวผมให้กัตมาลองเพราะพี่รีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้เดี๋ยวให้กัตมาลองสู้ด้วยว่ามันจะโหดหรือเปล่ามากัตจะเล่นพลังอะไรตอนนี้
อ่า ฮาคาริ
อ๋อฮาคาริโอเคอุ้ยเพิ่งอยู่ในอนิเมะเลยว่ะช่วงนี้ มาครับเดี๋ยวลองใช้พลังนี้สู้กับกัตดูนะครับว่ามันจะโหดไหนมันไม่โหดขนาดนั้นนะพี่ว่ามากัตนี่ไง
เฮ้ย
<laughs> ยังไงกัตมาเปล่ามาเปล่ากัตอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อไม่ได้แรงมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัตจะเย็นดีน้อง
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
อ้าวไม่โดน
ไม่โดนเหรอสองสาม Black Flash Black Flash Black Flash อีก Black Flash อีกและยังไม่หมดแค่นั้นกัตพี่มีท่อนเฮ้ยอะไรอะ
そろそろ終わりにし
เฮ้ยแม่งหยุดแม่งหยุดท่าพี่ได้เฉยเลย
ยิงเหรียญ
ท่าอะไรวะโอ้ยโอ้ยอย่าหนึ่งโอ้ยเอาประตูมันหนีบ
ยิงเหรียญใส่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิกัดพี่
そろそろ
Modulo เลยนะเว้ย Modulo เลยนะเว้ยเจอฉีดเลือด เจอฉีดเลือดหน่อยฉีดเลือดหน่อย
อ๋อโอ้
โคตรแรง
ไม่แรง
และโคตรแรงและโคตรแรง
ไม่แรงก็แย่แล้วพี่
เฮ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่มันก็สู้ได้อยู่มันไม่ได้แบบเลือดไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้ยโอ้ย
อ้าวโดนเอา
หนึ่งสองเอาโดนอะไรกันโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรอืมนี่ไงนี่ไง Black Flash เฮ้ยโกงเฮ้ยตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะโกงขนาดนั้นคือยูจิในภาคนี้คือมัน Black Flash ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมกัสไอจริงๆไอท่า Black Flash เนี่ยมันค่อนข้างดีจะทำยากมากใน
จะเป็นอย่างนั้น
เออในอนิเมะเรื่องนี้นะแต่ว่าเออจากที่พี่อ่านมาคือเออยูจิตอนนี้มันคือมันเหมือนสามารถใช้ Black Flash ตอนไหนก็ได้แม่งต่อยติด Black Flash ตลอดอ่ะมารออีกรอบกันอีกรอบอีกรอบอีกรอบรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบนี้พี่มีท่าเอ้ยอะไรยิงอะไร <laughs> ยิงอะไรกันยิงอะไรยิงอะไร อุ้ยเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่อืมกัดเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลยน้อง
てくれたな。
<laughs> เดี๋ยวดูเลยน้องว่ามันโหดขนาดไหนไอ้ท่าเนี้ย
เอ้ยเอ้ยโดนล็อกด้วย
เฮ้ยล็อกด้วยเหรอ ล็อกเหรอ
ไม่ได้
นี่ไง หาย
โอ้ท่าโดนล็อกด้วยโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันโดนล็อกเหรอพี่ไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวลองอีกทีนึงดิเดี๋ยวพี่ลองใช้ก่อนเลยดิลองใช้อาการเฉยๆ
やってくれたな。
คือโดนปุ๊บมัน cancel เลยเหรอแล้วเออระยะไกลน่าจะไกลอยู่นะพี่ก็ไปทำตามเข้ามาเหมือนกันน่าจะประมาณนี้น่าจะโดนอยู่นะอุ้ยไม่โดนโอ้ทำให้ตายมันค่อนข้างเร็วลืมไปโอเค
やってくれたな。
อีกทีอีกทีอีกทีเดี๋ยวลองดูว่ามันได้ประมาณไหนพี่ไกลอีกดิประมาณนี้แล้วกัน
โอ้
น่าจะโดนนะเอาเนี่ยโดนล็อกเลยจริงด้วยว่ะ อุ้ยก็โกงเลยนะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย นี่ <laughs> คือท่าตัดครับอืมคือท่าตัดที่กัดพูดเมื่อกี้เลยท่าตัดของซูกุนะรู้สึกมันจะตัดได้โหดกว่ามากๆเลยมั้งดูจากในมังงะคือแบบแม่งเมืองเมืองถล่มอะตัดรอบเดียวด้วยนะไม่ได้แบบว่าตัดหลายรอบด้วยนะกัดเหยียบอันนี้ก่อนเออหนึ่งหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มาเหยียบอันนี้อันนี้เป็น special skill R แล้วลองเออ skill หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะโอ้มัน warp ตามเลยจริงด้วยว่ะแรงเลยท่าสี่นี่คือแบบว่า กัดใช้มันคือแบบโดดบินอะโดดลอยอะ แต่ท่าสามเนี่ยมันต้องใช้ให้โดนเอ่อศัตรูนะ
ร่วงลงมา
ดู <laughs> การแม่งวิ่งโคตรโหดท่าสามมันต้องใช้ให้โดนศัตรูเว้ยมันไม่งั้นมันเลยนี่เออเห็นปะมันจะมันมันถึงจะติดเป็นเอ่อห้า combo แต่ว่ามันไม่ได้แรงท่าที่แรงมันมีแค่ท่าสองท่าสองกับท่าสี่เนี่ยแรง
そろそろ終わりにしよう。
เออท่าท่าท่านี้แรงโดนเต็มเต็มแรงมากแล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยแหละท่าไม้ตายเนี่ยแม่งโหดโหดแบบโหดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเป็นผู้โดนบ้างนี้กันลองใส่เฮ้ยเออมันขยับไม่ได้จริงด้วยอืมนี่ไงอื
ตาย ล็อกเลย
มโอ้โหโคตรโคตรโหดโดนทีก็ขายทั้ง map ครับคล้ายๆกับเอ่อไอ้นี่แหละสีม่วงโกโจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน map นี้นะที่มันระเบิดได้ขนาดนี้อ่ะโอเคนี่คือยูจิเอ่อภาคเอ่อมาดูโรนั่นเองครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องคนที่สร้างตัวละครนี้ไว้แล้วก็ลองไปทำตามไว้แล้วกันนะครับค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะ
そろそろ終わりにしよう。
แล้วก็ลองเอาไปเล่นดูเนี่ยดูจะกัดเล่นโหดจริงท่านผู้ชมอ่ะโอเคอย่างวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม